คุณรู้ไหม AI อยู่รอบๆตัวคุณ อยู่ใกล้คุณมากกว่าที่คิด AI ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป มันอยู่รอบๆตัวเราทุกที่ และเข้ามาช่วยงานในทุกอุตสาหกรรม วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจกันดูซิว่า AI มันทำอะไรให้เราได้บ้าง สวัสดีครับ พี่กรณ์เป็นผู้จัดการ ผู้บริหาร ที่ปรึกษา บริษัทเอกชนต่างๆ มากว่า 20 ปี วันนี้ ผมจะชวนคุณ คุยกันเรื่อง AI ทำอะไรได้บ้าง AI ในชีวิตประจำวัน คุณเคยสังเกตไหมว่า Netflix หรือ Shopee รู้ใจคุณได้ยังไง นั่นเป็นเพราะว่า AI ช่วยแนะนำสิ่งที่ตรงใจคุณจากพฤติกรรมการใช้งานที่ผ่านมาของคุณ Google Translate ช่วยแปลภาษา ก็ใช้ AI ระบบจดจำใบหน้า ที่ใช้ปลดล็อกโทรศัพท์ ก็คือ AI ในภาคอุตสาหกรรม ในโรงงานอุตสาหกรรม AI ช่วยควบคุมหุ่นยนต์ และตรวจสอบคุณภาพสินค้า ระบบ AI สามารถวิเคราะห์ และทำนายปัญหาเครื่องจักรก่อนที่มันจะพังให้คุณ อุตสาหกรรมที่ใช้ AI มากขึ้น ผลผลิตจะสูงขึ้น ข้อผิดพลาดจะลดลง ในภาคบริการ แชทบอทที่คุณคุยด้วยเวลาแจ้งปัญหาออนไลน์ มันคือ AI AI ใช้คัดกรองลูกค้า คาดการณ์พฤติกรรม และช่วยงานบริการ ธุรกิจอีคอมเมิร์ซ ใช้ AI เพื่อติดตามพัสดุแบบเรียลไทม์ ในภาคการศึกษาและสังคม ระบบตรวจจับการลอกเลียนแบบ ช่วยป้องกันการโกงในการสอบ AI ใช้ช่วยสอนและแนะนำหลักสูตรเรียน ตามความเหมาะสม AI ใช้ในการแพทย์ ใช้เรื่องความปลอดภัยการจราจรและพยากรณ์อากาศ AI ไม่ได้มาแทนมนุษย์ แต่มาเป็นผู้ช่วยให้เราทำงานได้ดีและมีประสิทธิภาพมากขึ้น เราต้องพัฒนา AI พัฒนาทักษะเพื่อทำงานร่วมกับ AI อย่างมีประสิทธิภาพ AI ขยับเข้ามาใกล้คุณ เข้ามาเปลี่ยนอนาคตของคุณ คุณพร้อมหรือยัง คุณปรับตัวหรือยัง ที่จะทำงานร่วมกับ AI